มีการเรียกร้องไปถึงการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ดังนั้นผมคิดว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายของสังคม ว่าพวกเราในฐานะสังคม พร้อมหรือยัง ที่จะพูดถึงปัญหาที่ทุกคนก็รู้ว่าดำรงอยู่อย่างตรงไปตรงมา เรามีทางเลือก คือพูดถึงปัญหาเรื่องนี้ นะครับ อย่างมีอารยะ พูดถึงปัญหาเรื่องนี้อย่างมีวุฒิภาวะด้วยเหตุด้วยผล ไม่ได้พูดด้วยอารมณ์ที่อาฆาตมาตร้าย ไม่ได้พูดเพื่อการต้องการทำลายล้างทำลายล้าง แต่พูด เพื่อหวังหาทางออกให้ดีขึ้น
วันนี้ขอให้ทุกคนช่วยส่งเสียงไปถึงเยอรมันว่าไอ้สัตว์กลับมาได้แล้ว ชาติศาสนาศาสนาแต่เหีย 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 เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของกูอยู่ที่มึงมึงยังยีกูยังยีไอ้ชิบหาย
พูดถึงปัญหาเรื่องนี้ นะครับ อย่างมีอารยะ
ชาติศาสนาศาสนาแต่เหีย
พูดถึงปัญหาเรื่องนี้อย่างมีวุฒิภาวะด้วยเหตุด้วยผล
ชาติศาสนาศาสนาแต่เหีย
ไม่ได้พูดด้วยอารมณ์ที่อาฆาตมาตร้าย
ชาติศาสนาศาสนาแต่เหีย
ไม่ได้พูดเพื่อการต้องการทำลายล้างทำลายล้าง
ชาติศาสนาศาสนาแต่เหีย
แต่พูด เพื่อหวังหาทางออกให้ดีขึ้น
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
พูดถึงปัญหาเรื่องนี้ นะครับ อย่างมีอารยะ
ชาติศาสนาศาสนาแต่เหีย
พูดถึงปัญหาเรื่องนี้อย่างมีวุฒิภาวะด้วยเหตุด้วยผล
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ไม่ได้พูดด้วยอารมณ์ที่อาฆาตมาตร้าย
ชาติศาสนาศาสนาแต่เหีย
ไม่ได้พูดเพื่อการต้องการทำลายล้างทำลายล้าง
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
แต่พูด เพื่อหวังหาทางออกให้ดีขึ้น
ชาติศาสนาศาสนาแต่เหีย